สวัสดีครับ หลายหลายครั้งที่ต้องนั่งฟังคนบ่น ถ้าพอทนก็จะนั่งฟังจนจบ ทั้งเนื้อหาสาระถ้าฟังครบ อาจสยบตัวมิจฉาที่ท้าทาย เพื่อนหลายคนมักชอบบ่นทนมันเถอะ ถ้าสาระมันไม่เปลอะ จนเสียหาย เสียงเพื่อนบ่นถ้าทนได้ก็สบาย สายสัมพันธ์ไม่เสียหายยังคงเดิม เสียงลูกหลานถ้าเขาบ่นให้ทนนิ่ง เพราะความจริง มันก็คือการซ่อมเสริม หาดูแปลกที่แจกแจงและแต่งเติม เพราะว่าอยู่แบบเดิมๆคงไม่ดี สองประการพื้นฐานลูกหลานบ่น หนึ่งกังวลห่วงใยในวิถี เพราะถ้าเขาอยากเห็นเราอยู่กินดี สองรำคาญเราเต็มที่ที่ดื้อดึง อีกเสียงหนึ่งฟังสดับครับกับผม จะต้องเก็บทุกอารมณ์ห้ามเครียดขึง คนใกล้ตัวใกล้ใจให้คำหนึ่ง เสียงอื้ออึงจะอย่างไรให้ใจเย็น เรื่องคนบ่นธรรมดาอย่าไปถือ เพียงแค่เราไม่หืออือไม่รู้เห็น ถ้าอดทนไม่หวั่นไหวอยู่ให้เป็น ความอยู่เย็น และความสุขสบายใจครูเล็กลำปางวรกรออนไลน์